ย้อนรอยศึกไทยรบกัมพูชาปี ห้าสี่ ทหารไทยโหดจัด ยิงปืนใหญ่รัว ห้าหมื่น นัด เตือนความจำเขมร กองกำลังสุรนารี ยิงถล่มทหารเขมรเละเป็นโจ๊ก ดับเกือบพัน รถถังพังเสียหายยับเยิน เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นไปทั่วแนวชายแดน เปลวไฟโหมกระหน่ำลอยขึ้นฟ้า ขณะที่ควันดำกลืนกินพื้นที่รอบๆปราสาทตาเมือนธม ซากรถถังของกองทัพกัมพูชาถูกทิ้งกระจัดกระจาย เสียงหวีดร้องของทหารที่บาดเจ็บดังก้องทั่วสมรภูมิ ชนิดที่ผู้นำเขมรต้องร้องให้ต่อหน้าสื่อมวลชนมาแล้ว นี่คือเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น ศึกที่ทำให้ทหารเขมรต้องจำไม่มีวันลืม หลังจากกระแสดราม่าที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม จากเหตุการณ์นายพลเขมรโชกราง ท้ายิงกับทหารไทย หลังไม่พอใจที่ทหารไทยไม่ยอมให้ร้องเพลงชาติ บริเวณปราสาทตาเมือนธม เรื่องราวดูเหมือนจะบานปลาย เพราะกองกำลังสุรนารีต้องการเอาเรื่องนายพลเขมรโชกร่างให้ถึงที่สุด จนถูกกดดันให้ออกมาขอโทษ และดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ล่าสุด บรรยากาศระหว่างไทยและกัมพูชา เริ่มตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง เมื่อทหารกัมพูชาอัดคลิปโอ้อวด ถึงความสามารถของตนเอง ในการฝึกซ้อมรบ ทำนองว่า ถ้าเรียนปีนเขาสามลูก จะเรียนตอนไหนไม่เป็นไร บนภูเขาพี่สบาย และยังมีความเคลื่อนไหวของทหารเขมร ตามแนวชายแดนไม่หยุด และยังพบว่าในเพจของกองทัพกัมพูชา ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวของกำลังพล การซ้อมรบ การโชว์แสนยานุภาพของกองทัพกัมพูชา นอกจากนี้มีข้อความจากสมเด็จฮุนเซน มีการส่งสารถึงทหารกัมพูชา เพื่อเน้นย้ำกำลังพลของตัวเอง ในลักษณะท้าทาย ไม่เกรงกลัวประเทศไทยด้วยว่า ให้ปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพกัมพูชาอย่างเคร่งครัด ได้แก่การปกป้องชาติ ปกป้องรัฐธรรมนูญ ปกป้องรัฐบาลที่ชอบธรรม และปกป้องสันติภาพ และความมั่นคงของสังคมแห่งชาติโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่ากองทัพกัมพูชาจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร จงอย่าลืมว่า ศักยภาพและแสนยานุภาพของกองทัพไทยนั้นเหนือกว่ามาโดยตลอด และเหนือกว่าทหารกัมพูชาทุกประการ ทั้งด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ แผนยุทธศาสตร์ และประสบการณ์ในการรบที่เข้มข้น ทหารกัมพูชาจะต้องจดจำให้ขึ้นใจว่า บนผืนแผ่นดินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้จารึกประวัติศาสตร์แห่งความพ่ายแพ้ของพวกเขาเอาไว้ ร่องรอยจากปืนใหญ่และระเบิด ที่เคยทำลายล้างแนวทัพกัมพูชาจนย่อยยับ ยังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจว่า หากท้าทายกองทัพไทย ประวัติศาสตร์จะต้องซ้ำรอยอีกครั้ง ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบสี่ เหตุการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดน ได้ลุกลามไปสู่การสู้รบอย่างเต็มรูปแบบ มีการรายงานถึงการปะทะ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งจบลงด้วยความเสียหายอันหนักหน่วงของฝั่งกัมพูชา ถึงขนาดที่ผู้นำของพวกเขาเอง ยังต้องออกมาแสดงท่าทีที่อ่อนข้อ และขอเจรจายุติศึก วันที่ สี่ พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการเปิดเผยรายงานว่า กองทัพไทย ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มแนวทัพกัมพูชาไปกว่า ห้าหมื่น นัด โดยเหตุการณ์ดังกล่าว มีจุดเริ่มต้นจากการที่กองทัพกัมพูชา ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่ดินแดนไทย ลูกกระสุนตกลงกลางสวนยางของชาวบ้าน ในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ก่อให้เกิดความเสียหาย และทำให้ฝ่ายไทยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากตอบโต้กลับไปอย่างหนักหน่วง ในวันที่ สาม พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาในขณะนั้น ถึงกับต้องออกมาแถลงการถึงความรุนแรง ของการโจมตีจากฝ่ายไทย โดยออกมาบอกว่ากองทัพไทยใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระดมยิงเข้าถล่มแนวทัพกัมพูชาต่อเนื่องตลอดสัปดาห์แห่งสงคราม กระสุนจำนวนมหาศาลนี้ ส่งผลให้พื้นที่ฐานที่มั่นของกัมพูชาพังยับเยิน โดยที่ทหารเขมรไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าตกใจคือ ฮุนเซนยอมรับว่ามีกระสุนที่ยังไม่ระเบิดตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขนาดและความรุนแรงของการโจมตีจากกองทัพไทย การยิงปืนใหญ่ครั้งนั้น สร้างความตื่นตระหนกให้กับทหารและประชาชนกัมพูชาเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่ต้องมีการออกคำเตือน ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ถูกโจมตี เพราะยังมีกระสุนตกค้างที่อาจเป็นอันตราย อย่างไรก็ตาม สมเด็จฮุนเซน กลับหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงจำนวนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชาเอง ได้ยิงเข้ามายังหมู่บ้านของประชาชนไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นต้นเหตุของความขัดแย้ง ที่ทำให้กองทัพไทยต้องตอบโต้ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะรอบปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควาย ได้กลายเป็นสนามรบที่เดือดระอุ กองทัพไทยตัดสินใจใช้ปืนใหญ่ ระดมยิงจากฐานที่มั่นอย่างไม่ยั้งมือ ทหารกัมพูชาที่อยู่ในแนวหน้า ต่างตกตะลึงกับความรุนแรง ของอาวุธหนักที่สาดเข้าใส่พวกเขา เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่ว ควันไฟและเศษซากของอาคาร รวมไปถึงฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา พังทลายลงมาราวกับเป็นเพียงกองไม้ผุๆ เสียงร้องของทหารที่บาดเจ็บ ดังก้องไปทั่วสนามรบ กลุ่มควันและกลิ่นดินปืนอบอวลไปทั่วบริเวณ ทหารกัมพูชาจำนวนมาก ต้องทิ้งอาวุธและล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว บางนายวิ่งหนีเอาตัวรอด ท่ามกลางเสียงกระสุน ที่ยังคงระดมยิงเข้ามาไม่หยุด นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกัมพูชาเอง ยังคงสับสนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาไม่คิดว่าการโจมตีของไทยจะรุนแรงถึงเพียงนี้ และคาดไม่ถึงว่ากองทัพไทยจะเลือกใช้ปืนใหญ่ ในระดับที่สามารถกวาดล้างฐานที่มั่นของพวกเขาได้แทบหมดสิ้น อย่างไรก็ตาม ฝ่ายไทยกล่าวว่า กัมพูชาได้มีการสร้างสถานการณ์ขึ้นบริเวณชายแดนอย่างจงใจ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากประชาคมระหว่างประเทศ ให้เข้ามาเป็นคนกลาง เพื่อยุติศึกครั้งนี้ แต่ฝ่ายไทยได้มีการตั้งเงื่อนไข ให้กัมพูชาต้องมีการถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาทก่อน ซึ่งไทยกับเขมรช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็มีเหตุการณ์การปะทะกันหลายครั้ง ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ลากยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็มีหลายเหตุการณ์ในพื้นที่ที่ฝ่ายเขมร ถูกกองกำลังสุรนารี และกองทัพบกของไทย ยิงถล่มจนแสนสาหัส และเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก เช่นเหตุการณ์ปะทะแนวชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสื่อ ซี เอ็น เอ็น ได้มีการรายงานว่า ฝ่ายไทยได้มีการยิงถล่มใส่กัมพูชายับเยิน โดยยิงปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ปูพรมไปทั่วแดนกัมพูชา รวมไปถึงถนน ฐานทหารกัมพูชา จนเสียหายมากมาย รถถังและรถหุ้มเกราะของกัมพูชา เสียหายใช้การไม่ได้กว่า สามสิบ คัน ส่วนรายชื่อผู้เสียชีวิตของทหารกัมพูชา ก็ไม่อาจประเมินได้ เนื่องจากพื้นที่ไฟไหม้ แต่ก็คาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า หกร้อย ราย ท้ายที่สุด กัมพูชาจำเป็นต้องร้องขอการเจรจายุติศึก หลังจากที่ทหารในแนวหน้าของพวกเขาพ่ายแพ้อย่างหมดรูป ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยไทยกับเขมร มีการตกลงเงื่อนไขการหยุดยิงไว้ สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง หยุดยิง ข้อที่ สอง ห้ามเพิ่มกำลังทหาร ข้อที่ สาม ดูแลไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ข้อที่ สี่ ประสานงานด้านข้อมูลให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น พร้อมปล่อยตัวนายทหารห้านายของไทย ที่อยู่ในพื้นที่ประสานงานใกล้เขาพระวิหารกลับมาอย่างปลอดภัย การปะทะครั้งนั้นไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้กัมพูชาระลึกอยู่เสมอว่า อย่าท้าทายอำนาจของกองทัพไทย ประวัติศาสตร์ครั้งนั้น เป็นบทเรียนอันเจ็บปวดของกองทัพกัมพูชา และร่องรอยของการโจมตี ยังคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ ที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธได้ หากคิดจะลองดีอีกครั้ง ก็จงจำไว้ว่า ไทยไม่เคยลืม และพร้อมจะตอบโต้ให้หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามพบว่าเขมรมีนิสัยตลบตะแลง มาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน โดยพบว่าทางกัมพูชาเคยทำให้ลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โวยใส่เขมรมาแล้ว ในเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ มีการรายงานว่า ประวิตรเลิกคุยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขมร เหตุเจรจาหยุดปะทะกัน แต่ไปปล่อยข่าวผ่านสื่อเขมรว่า ไทยยอมแพ้ขอเจรจาสงบศึกที่กัมพูชา ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด กัมพูชาตกอยู่ภายใต้การปกครองของเขมรแดง ซึ่งเป็นระบอบคอมมิวนิสต์หัวรุนแรง ส่งผลให้เกิดการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ประชาชนหลายล้านคนถูกฆ่าอย่างโหดร้าย และอีกจำนวนมากต้องหนีภัยสงคราม โดยมีประเทศไทย เป็นหนึ่งในจุดหมายหลักของผู้ลี้ภัยจากประเทศกัมพูชา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวียดนามเข้าโจมตีและยึดครองกัมพูชา ขับไล่เขมรแดงออกจากกรุงพนมเปญ เหล่ากองกำลังและประชาชนที่สนับสนุนเขมรแดง จึงหนีตายมารวมตัวกันบริเวณชายแดนไทย ทำให้มีผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาหลายแสนคน เข้ามาพึ่งพิงประเทศไทย ภาพของเด็กเล็กในสภาพผอมแห้ง ผู้หญิงที่อุ้มลูกวิ่งข้ามป่าทึบ ผู้เฒ่าที่เดินเท้าผ่านดินแดนรกร้าง แสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของพวกเขา ประเทศไทยไม่เคยเมินเฉยต่อความทุกข์ของเพื่อนบ้าน รัฐบาลไทยและองค์กรมนุษยธรรม เปิดค่ายผู้อพยพขึ้นตามแนวชายแดน พื้นที่ที่เคยเงียบสงบ กลายเป็นที่ตั้งของค่ายผู้ลี้ภัยขนาดมหึมา ชื่อค่ายบ้านเขาอีด่าง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาที่ไทยมอบให้แก่ประชาชนเขมร คนไทยต้องแบกรับภาระหนักหน่วง ทั้งค่าใช้จ่าย อาหาร ยารักษาโรค และปัญหาความมั่นคง แต่เราก็ช่วยเหลือพวกเขาอย่างสุดกำลัง แต่เมื่อสถานการณ์กัมพูชาค่อยๆฟื้นตัว โดยเฉพาะหลังจากที่ประเทศกลับมาเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รัฐบาลไทยก็เริ่มทยอยส่งผู้ลี้ภัยกลับประเทศ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ยังคงเผชิญความตึงเครียด โดยเฉพาะในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเกิดข้อพิพาทเรื่องพรมแดนบริเวณปราสาทพระวิหาร รวมถึงพื้นที่โบราณสถานใกล้เคียงเช่น เนินภูมะเขือ ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม ความขัดแย้งลุกลามจนถึงขั้นปะทะกันทางทหาร สร้างผลกระทบต่อทั้งสองประเทศ และความสัมพันธ์ระหว่างกัน แม้ว่าในอดีต เราจะเคยเปิดบ้านให้พวกเขาหนีตาย แต่เมื่อถึงเวลาที่ไทยอ่อนแอ พวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะเปิดศึกกับเรา ประวัติศาสตร์ครั้งนั้น คือเครื่องเตือนใจว่า เราไม่อาจไว้ใจเพื่อนบ้าน ที่มีประวัติหักหลังได้ กัมพูชาที่เคยลำบาก เคยหนีตาย เคยได้รับความเมตตาจากไทย กลับลืมบุญคุณในทันทีที่พวกเขามีเอกราช เราอาจเคยช่วยเหลือพวกเขา ในยามที่พวกเขาต้องการ แต่วันใดที่ไทยอ่อนแอ กัมพูชาก็พร้อมจะฉวยโอกาสเล่นงานเราในทันที และนี่คือบทเรียนสำคัญ อย่าได้ไว้ใจศัตรูที่เคยได้รับบุญคุณ เพราะวันหนึ่งพวกเขาอาจย้อนกลับมาแทงข้างหลังเราได้ทุกเมื่อ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ